พยัญชนะและสระในภาษานอร์เวย์ ตัวอักษรของภาษานอร์เวย์จะเป็นรูปแบบเดียวกับภาษาอังกฤษ แต่ว่าจะมีตัวพิเศษเพิ่มขึ้นมาอีก 3 ตัว เราจะออกเสียงแตกต่างไปจากภาษาอังกฤษตามนี้ก็คือ R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z R Ø และ O เสียงสระในภาษานอร์เวย์จะมีตามนี้ก็คือ ออกเสียงตามนี้เลยนะคะ ก็คือ R A E U U E R Ø O ต่อไปจะเป็นเสียงสระที่เกิดจากการผสมกันของสระสองตัว เช่น A กับ E จะออกเสียงเป็น I เช่นคำว่า ไห ไหน เสียง เอ กับเสียง E ออกเสียงเป็นเอย เช่นคำว่า เฮย R และ U กับ A และ U เช่นคำว่า pause August R และ E ออกเสียงเป็นสระไอ เช่นคำว่า ใหม่ จบแล้วค่ะ อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเรียนด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย